สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่เจ็ดหกเก้านะครับมีพระสวยๆนะครับยี่สิบสามรายการมานำเสนอนะครับ ยี่สิบรายการแรกก็องค์ละสองร้อยบาทยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเป็นรายการพิเศษรายการองค์ละสามร้อยบาทเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับปึ้งนี่เลยนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไปนะครับไลน์ชื่อหมูนะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่งเบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ M O O I M สอง นะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ เริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี ที่เจ็ดหกเก้านะครับ นี่นะครับเป็นรายการที่หนึ่งนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงเหมือนเดิมนะครับสวยงามนะครับ เป็นผงพุทธคุณล้วนเลยนะครับเนื้อหาค่อนข้างจัดนะครับครั้งนี้นะครับนะ รายการที่หนึ่งนะครับนี่ รายการที่สองก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงพิมพ์ทรงคล้ายพิมพ์เส้นได้นะเขาเรียกอย่างนั้นนะครับแต่เป็นวัดไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่รู้นะครับพิมพ์ผมเดาเอานะครับถ้าผิดถูกขออภัยนะครับเป็นรายการที่สอง รายการที่สาม เป็นพระเจ้าห้าพระองค์เนื้อดินนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับศิลปะแบบนี้ก็ต้องเป็นพระทางพิจิตรนะครับนี่นะครับ เป็นรายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ ผมดูว่าเป็นพระยอดขุนพลนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับเป็นพระกุนะครับมีความเก่านะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับเป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่ห้า ก็เป็นพระยอดขุนพลนะครับวันนี้พระกุจะเยอะหน่อยนะครับไปได้พระกุมานะครับนี่ได้มาใหม่ๆเลยนะครับเป็นรายการที่ห้านะครับพระยอดขุนพลนะครับ แต่ผมไม่ทราบกุนะครับ เหมือนใครผ่าก็เหมือนนะครับแต่ว่า ผมว่าเป็นยอดขุนพลมากกว่านะครับนี่ รายการที่ห้านะครับเนื้อดินเยอะนะครับรายการที่หกก็เป็นพระกุนะครับยืนพิมพ์ทรงแบบนี้คล้ายเป็นวัดอรัญญิกนะครับพิษณุโลกนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับเป็นรายการที่หก รายการที่เจ็ด เป็นพระเลี่ยงนะครับพระเลี่ยงเนื้อดินพิมพ์ทรงสวยๆเลยนะครับเนื้อหาออกหยาบนิดนึงนะครับสกุลลำพูนนะครับเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปดเป็นเหรียญบ้างนะครับเป็นเหรียญรูปไข่ทองแดงลมดำนะครับเหรียญสวยๆเลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมอ่านให้นะครับวันไหนนะครับเป็นรายการที่แปดนะครับ เป็นเหรียญนะครับ เอ่อ เขียนว่า คนประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขนะครับเขาเขียนว่าอย่างนั้นนะครับอุ้ยเดี๋ยวบอกดูหลวงพ่อก่อนนะครับ เป็น สมเด็จพระสังฆราชนะครับเขียนว่าอย่างนั้นนะครับสมเด็จพระสังฆราชนะครับ ผู้อยู่ในศีลในธรรมย่อมเป็นสุขนะครับเขาว่าอย่างนั้นนะนี่ ปีพศนะครับเดี๋ยวผมดูให้อีกทีหนึ่ง ปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับกรุงเทพนะครับ วัดวิจิตรการนิมิตนะครับกรุงเทพนะครับ เป็นรายการที่แปดนะครับพระสังฆราชนะครับ รายการที่เก้าเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้นะครับหันข้างแบบนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับ ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่สิบเป็นเนื้อชินนะครับเป็นเนื้อชินออกชินตะกั่วนะครับเป็นอินนะครับ หรือไม่ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะครับกันหาชาลีนถ้ายืนกอดคอกันประมาณนั้นนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับสภาพผ่านการใช้นะ เรียกกันหาชาลีหรืออะไรสักอย่างนะครับที่ยืนคู่กันนะครับนี่แต่สภาพสึกนะครับ เป็นรายการที่สิบ รายการที่สิบเอ็ด เป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับบางคลานนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับ ผิวพรรณดีนะครับเป็นบางคลานนะครับเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ด หมายเลขที่สิบสอง จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรง ลำล่ำอ้วนๆนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับเนื้อปึกๆเลยนะครับนี่ เนื้อดีมากนะครับตรงนี้พิมพ์ดีด้วยนะครับนี่ มีน้ำหนักนะครับเป็นรายการที่สิบสองรายการที่สิบสามก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับแต่นี้เป็นรูปหล่อปั๊มนะครับด้านหน้าจะโดนอะไรมานิดนึงนะครับด้านหลังเขียนว่า วัดหนองสองห้องนะครับเขียนว่าอย่างนั้นนะครับหนองสองห้องนะครับก้นมีตอกอะไรไหมเดี๋ยวดู ต้นเหมือนมีก้นเหมือนมีตอกนะครับ ปากกาโลอะไรสักอย่างนะครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับปั๊มนะครับเป็นปั๊มนะครับ วัดหนองสองห้องนะครับเขียนว่าอย่างนั้นนะครับนี่เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ ด้านหน้านี้เป็นรอยนะครับเป็นรอยเหมือนโดนอะไรมาไม่ทราบนะครับเป็นรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสี่ เป็นหนุมานนะครับหรือว่าลิงจับหลักนะครับเนื้อหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ ต่อใบก้นเนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบห้า เป็นพระเนื้อชินนะครับเป็นพระเนื้อชินธรรมปางนะครับพระนี่มีลานด้านหน้านะครับเป็นเนื้อชินค่อนข้างจะ ออกชินเงินนะครับแต่ว่าพระสภาพผ่านการใช้มานะครับเป็นรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบหกเป็นพระ กุนางพญานะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงมีแร่ลอยเลยนะครับเนื้อดีนะครับ พิมพ์แต่ว่ามีบิ่นบนนะครับมีบิ่นบนนะครับนี่ เนื้อดีนะครับแต่สภาพไม่สวยนะครับ รายการที่สิบหกรายการที่สิบเจ็ดก็เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดินนางพญานะครับตัดตอกหนาๆเลยนะครับพระนี้ ไม่ทราบว่าขึ้นกุไหนนะครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดพระเนื้อดินเยอะหน่อยนะครับวันนี้ รายการที่สิบแปดเป็นพระล่วงนั่งเนื้อดินนะครับ เป็นพระกุเนื้อดินเก่านะครับแต่ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นทางสุโขทัยนะครับเป็นรายการที่สิบแปด รายการที่สิบเก้าเป็นพระสันนั่งนะครับ พระสันนั่งนะครับ เฮ้ยขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ไม่ใช่พระสันครับผมดูเป็นในนี่ผมพูดผิดเป็นชินราชใบเสมาเนื้อดินนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านนะครับ ค่อนข้างจัดเลยนะครับพระนี้ ชินราชใบเสมาเนื้อดินนะครับพิมพ์เล็กนะครับ เป็นพิมพ์เล็กเนื้อจัดมากนะครับพระนี้เนื้อจัดมากนะครับ รายการที่สิบเก้านะครับรายการที่ยี่สิบก็เป็นพระพิมพ์นางพญานะครับ พระนี้มีแร่ลอยนะครับแต่สภาพผ่านการใช้นะครับมีบินบนนะครับ เนื้อออกค่อนข้างเนื้อดินดิบนะครับ พระกุเยอะนะครับวันนี้รายการที่ยี่สิบครบยี่สิบรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีปลายทางนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเป็นรายการพิเศษรายการองค์ละสามร้อยนะครับวันนี้ก็เป็นพระกุนะครับ เป็นพระโคนสมอนะครับชิ้นเขียวนะครับไขหนาๆเลยนะครับไม่หนามากนะครับไขไม่หนามากแต่ก็คุมพระทั้งองค์นะครับสามร้อยบาทนะครับออกเป็นชิ้นเขียวนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดรายการที่ยี่สิบสองเป็นพระกำแพงนะครับ ลูกแป้งคู่นะครับเป็นนางคู่นะครับเนื้อออกดำนิดๆนะครับ เนื้อค่อนข้างละเอียดนะครับ มีความเก่านะครับเป็นนางคู่นะครับสามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเนื้อออกดำๆนะครับเนื้อผ่านๆนะครับ รายการที่ยี่สิบสามเป็นรายการสุดท้ายนะครับสามร้อยบาทนะครับเป็นพระขุนแผนนะครับ พระขุนแผนห้าเหลี่ยมแต่ภาคนี้ บินบนนะครับบนบินแต่เนื้อหาพิมพ์ทรงนี้จัดจ้านนะครับบินเดิมแต่ในกุนะครับนี่ เนื้อเป็นชั้นๆเลยนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาทนะครับพร้อมค่าจัดส่งบ้านกลางพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับ สภาพก็ ชำรุดนะครับตามอายุนะครับครบยี่สิบสามรายการนะครับ หนึ่งถึงยี่สิบ องค์ละสองร้อย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องค์ละสามร้อย ส่งฟรีมีปลายทางทุกรายการนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ